สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับช่อง Tongtid ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอธิบายแบบสับละเอียดนะคะ โจทย์พระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ โดยวันนี้นะคะเราก็จะมาในมาตรา สามสิบเก้า วรรคแรกนะคะ เป็นเรื่องของผู้ต้องขังเนี่ยมีเด็กอายุต่ำกว่า สาม ปีติดมาอยู่ในเรือนจำนะคะ แล้วก็เด็กนะคะซึ่งคลอดระหว่างที่มารดาอยู่ในเรือนจำค่ะ ไปพบกับโจทย์ของเรากันเลยดีกว่าจ้า โจทย์ของเราในวันนี้นะคะก็คือกรณีที่เด็กติดผู้ต้องขังข้อใดกล่าวผิดนะคะกอไก่ผู้บัญชาการเรือนจำสามารถอนุญาตให้อยู่ในเรือนจำได้ขอไข่เด็กติดผู้ต้องขังจะเป็นผู้ต้องขังหญิงหรือชายก็ได้ขอควายนะคะต้องเป็นกรณีที่ผู้ต้องขังเนี่ยมีความจำเป็นหรือไม่มีผู้เลี้ยงดูงองูเด็กติดผู้ต้องขังต้องอายุต่ำกว่าสิบปีก็เพื่อนๆนะคะที่ดูอยู่ก็สามารถที่จะลองตอบคำถามดูได้นะคะว่าถ้าเป็นเพื่อนๆเองเนี่ยเพื่อนๆจะตอบคำถามข้อนี้นะคะเป็นข้อไหนนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเราจะไปดูพระราชบัญญัตินะคะตัวบทกันนะคะว่าตัวบทของโจทย์ข้อนี้อธิบายว่าอย่างไรนะคะไปดูกันสำหรับมาตราสามสิบเก้าวรรคแรกนะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวบทแบบเป๊ะๆเลยนะคะไม่ได้ตัดทอนใดๆเลยนะคะก๊อปมาจากในพระราชกฤษฎีกาเลยนะคะมาตราสามสิบเก้านะคะบอกว่าในกรณีที่ผู้ต้องขังเนี่ยมีเด็กอายุต่ำกว่าสามปีนะคะซึ่งอยู่ในความดูแลของผู้ต้องขังเองเนี่ยติดมายังเรือนจำนะคะหรือว่าเด็กนะคะที่คลอดในระหว่างที่มารดาถูกคุมขังในเรือนจำเนี่ยถ้ามีความจำเป็นหรือปรากฏว่าไม่มีผู้ใดนะคะจะเลี้ยงดูเด็กนะคะผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยจะอนุญาตให้เด็กนั้นอยู่ในเรือนจำจนกว่าเด็กเนี่ยจะอายุครบสามปีก็ได้นะคะหรือว่าจะส่งเด็กนั้นเนี่ยไปให้กับหน่วยงานที่มีหน้าที่ให้การสงเคราะห์คุ้มครองสวัสดิภาพหรือพัฒนาฟื้นฟูเด็ก เพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปก็ได้นะคะโดยทั้งหมดเนี่ยนะคะจะต้องเป็นไปตามระเบียบกรมราชทัณฑ์นะคะโดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญนะคะส่วนวรรคสองเนี่ยบอกว่าในกรณีที่มีเด็กนะคะซึ่งได้รับอนุญาตให้อยู่ในเรือนจำนะคะก็คือที่ผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยนะคะเขาเห็นว่าเออให้เด็กนั้นนะอยู่ในเรือนจำจนกว่าจะอายุครบสามปีเนี่ยนะคะให้เรือนจำเนี่ยนะคะจัดหาสิ่งจำเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตให้กับเด็กเนี่ยตามสมควรนะคะเรานะคะมาดูตัวบทแล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะมาดูที่เราสรุปกันดีกว่านะคะสรุปนะคะก็ให้มันแบบเข้าใจง่ายนะคะอันดับแรกนะคะเงื่อนไขแรกนะคะก็คือผู้ต้องขังเนี่ยนะคะมีเด็กอายุต่ำกว่าสามปีนะคะซึ่งอยู่ในความดูแลของผู้ต้องขังเนี่ยติดมายังเรือนจำนะคะส่วนข้อสองเนี่ยก็คือเด็กเนี่ยต้องคลอดในระหว่างที่มารดาถูกคุมขังในเรือนจำนะคะคือถ้าสมมติว่าครบข้อหนึ่งข้อใดตรงต่อไปนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นข้อหนึ่งหรือข้อสองเนี่ยก็คือสามารถที่จะ จะดำเนินการตามข้อสองต่อไปได้นะคะอันนี้หนึ่งอันนี้สองอืมนะคะก็คืออ่ะผู้ต้องขังต้องมีเด็กนะคะที่อายุต่ำกว่าสามปีนะคะอันนี้คือสำคัญนะคะก็คือให้จำไว้ด้วยนะคะว่าอ่ะเด็กต้องเป็นเด็กอายุต่ำกว่าสามปีเท่านั้นนะคะซึ่งอยู่ในความดูแลติดมายังเรือนจำนะคะเด็กนะคะซึ่งคลอดนะคะก็คือเด็กเพิ่งคลอดอะระหว่างที่มารดาถูกคุมขังในเรือนจำอะไรเงี้ยก็คือหมายความว่าแม่นะคะเป็นผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำนะคะแล้วก็คลอดทารกออกมาก็จะเป็นในกรณีนี้นะคะอ่ะถ้าสมมติว่าเข้าเงื่อนไขสองข้อนี้ปุ๊บนะคะ เรามาดูเงื่อนไขข้อที่สามกันต่อนะคะก็คือว่าถ้ามีความจำเป็นหรือไม่มีผู้ใดจะเลี้ยงดูเด็กนั้นนะคะถ้ามีการเข้ามาในสองกรณีนี้แล้วก็คือเด็กอายุต่ำกว่าสามปีแล้วก็เด็กเพิ่งคลอดเนี่ยนะคะต้องมีความจำเป็นนะคะแล้วก็ต้องไม่มีใครที่จะเลี้ยงดูด้วยนะคะผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยก็สามารถที่จะอนุญาตให้เด็กนั้นเนี่ยอยู่ในเรือนจำเนี่ยจนกว่าเด็กจะอายุครบสามปีก็ได้นะคะหรือว่าจะส่งเด็กนั้นอะไปยังหน่วยงานที่มีหน้าที่ในเรื่องของการสงเคราะห์หรือว่าคุ้มครองสวัสดิภาพหรือว่าพัฒนาฟื้นฟูเด็กก็ได้นะคะแปลว่าคือผู้บัญชาการเรือนจำนะคะจะสามารถดำเนินการได้สองแบบนะคะก็คือพอเราเจอเด็กอายุต่ำกว่าสามปีนะคะหรือว่าเด็กซึ่งคลอดมานักโทษเนี่ยเขามีความจำเป็นหรือว่าไม่มีคนที่จะเลี้ยงดูเนี่ยผู้บัญชาการเรือนจำนะคะก็สามารถที่จะเลือกตัดสินใจได้นะคะว่าจะเลือกส่งเด็กนั้นนะคะไปยังหน่วยงานที่มีหน้าที่ในเรื่องของการสงเคราะห์การคุ้มครองสวัสดิภาพการพัฒนาฟื้นฟูเด็กนะคะหรือว่าจะให้เด็กนั้นนะอยู่กับผู้ต้องขังนะคะจนกว่าจะเด็กเนี่ยจะอายุครบสามปีหมายความว่าถ้าเด็กเนี่ยอายุเกินกว่าสามปีเนี่ยนะคะหรือว่าอายุสามปีขึ้นไปเนี่ยนะคะก็คือแปลว่าสามปีเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในเรือนจำได้แล้วนะก็คือต้องสามปีขึ้นไปเนี่ยคือเด็กอ่ะก็คือต้องออกไปจากเรือนจำนะคะซึ่งสุดท้ายเนี่ยนะคะก็คือจะต้องไปดูในระเบียบกรมราชทัณฑ์อีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าในระเบียบเนี่ยก็น่าจะกำหนดเงื่อนไขเนี่ยที่มันชัดเจนมากกว่านี้นะคะและสุดท้ายนะคะก็จะต้องคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมา ดูวรรคนะคะที่มันสำคัญสำคัญที่คิดว่าเออควรที่จะต้องจำกันนะคะก็คือมีอันนี้เลยค่ะที่บอกไปนะคะก็คือเด็กนะคะจะต้องอายุต่ำกว่าสามปีนะคะอันนี้นะอันนี้คือสำคัญนะทุกคนถ้าช้อยล็อกมาว่าเด็กที่ติดมากับผู้ต้องขังเนี่ยมีอายุแบบห้าปีอย่างเงี้ยจะสามารถอยู่ในเรือนจำได้ไหมอันนี้ก็คือต้องตอบเลยว่าไม่ได้นะคะเพราะว่าเด็กนั้นอะอายุอะสามปีขึ้นไปแล้วนะคะก็คือตอบไม่ได้นะแล้วก็อันที่สามอันนี้ก็น่าสนใจนะคะก็คือว่าจะต้องเป็นกรณีที่อ่าผู้บัญชาการเรือนจำนะคะจะต้องเป็นผู้อนุญาตนะคะเท่านั้นนะคะจะแบบพัสดีอนุญาตอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะคะต้องเป็นผู้บัญชาการเรือนจำเท่านั้นนะคะแล้วก็ให้อยู่จนกว่าจะครบสามปีก็อันนี้ก็คล้ายๆกันแหละนะก็คือยังไงก็คือข้อเนี้ยจำไว้ว่าเด็กเนี่ยจะอยู่เรือนจำได้แค่สามปีเท่านั้นน่ะก็คืออายุแค่สามขวบก็คือห้ามอยู่แหละก็คือ สามขวบปุ๊บคือต้องออกไปจากเรือนจำนะคะสามปีปุ๊บอ่ะออกเลยผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยนะคะจะส่งเด็กอะไปยังหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการสงเคราะห์คุ้มครองสวัสดิภาพหรือว่าพัฒนาฟื้นฟูเด็กก็ได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวเลือกของผู้บัญชาการเรือนจำนะคะเขามีสองตัวเลือกนะคะที่จะทำยังไงก็ได้กับเด็กที่อายุต่ำกว่าสามปีหรือว่าเด็กที่เพิ่งคลอดออกมาจากแม่นะคะที่เป็นนักโทษเนี่ยนะคะโอเคแต่ว่าสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องเป็นไปตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็สุดท้ายอีกนะคะอันนี้เป็น keyword ที่สำคัญเหมือนกันนะก็คือต้องคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญนะคะต้องคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญนะคะอันนี้ก็เป็นที่คิดว่าก็น่าจะควรที่จะต้องจำอะค่ะแล้วก็เอ่อที่จริงเอาจริงป่ะก็คือน่าจำทุกอันเลยอะอันนี้ก็น่าจำนะคะก็คือมันต้องเป็นกรณีที่มีความจำเป็นเท่านั้นนะคะหรือว่าไม่มีคนที่จะเลี้ยงดูเด็กเท่านั้นนะคะก็คือจะต้องเป็นสองกรณีนี้เท่านั้นนะคะถึงจะถึงแบบผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยถึงจะอนุญาตให้อยู่ในเรือนจำนะคะหรือว่าจะส่งเด็กไปยังหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการสงเคราะห์คุ้มครองสวัสดิภาพพัฒนาฟื้นฟูเด็กเพราะปกติแล้วเนี่ยนะคะก็คงคิดว่าถ้าสมมติมันไม่มีความจำเป็นหรือว่ามีคนเลี้ยงดูเด็กเนี่ยก็คงให้ส่งเด็กนั้นอ่ะก็คือไปให้ครอบครัวของทางนักโทษเนี่ยดูแลเลี้ยงดูเด็กเองนะคะโอเคเรามาดูโจทย์ของเราดีกว่านะคะหลังจากที่ดูภาพนี้แล้วเนี่ยทุกคนก็น่าจะเข้าใจแล้วนะคะหรือว่าจะให้สรุปอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะเราจะมาสรุปอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะเพื่อให้ความเกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือหนึ่งอันดับแรกเลยนะคะเงื่อนไขที่จะผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยจะอนุญาตให้เด็กอยู่ในเรือนจำหรือว่าจะส่งเด็กไปยังหน่วยงานอื่นได้เนี่ยนะคะก็คือเด็กนั้นเนี่ยจะต้องมีอายุต่ำกว่าสามปีนะคะที่ติดมายังเรือนจำนะคะอารมณ์ประมาณว่าก็คือผู้ต้องขังเนี่ยมีเด็กที่เลี้ยงดูอยู่อ่ะอายุสามปีโดยที่แบบว่าอ่ะไม่มีอาจจะไม่มีครอบครัวหรือว่าครอบครัวก็คือไม่สะดวกเลี้ยงหรือว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะคะก็คือมีเด็กติดมาที่อยู่ในความดูแลของเขาอะไรเงี้ยโอเคนะคะส่วนอันที่สองก็คือเด็กเนี่ยต้องเป็นเด็กที่แบบคลอดในระหว่างที่มารดาที่เป็นนักโทษอะถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพอเข้าองค์ประกอบสองข้อนี้แล้วนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะก็ต้องมีเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเป็นต้องมีกรณีที่แบบเออเป็นความจำเป็นเท่านั้นหรือว่าไม่มีคนที่จะเลี้ยงดูเด็กนั้นจริงๆอะค่ะผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยจึงสามารถที่จะอนุญาตให้เด็กอะอยู่ในเรือนจำก็ได้นะคะแต่ก็มีข้อแม้อยู่นะคะว่าก็คือให้อยู่ได้แค่อายุครบสามปีเท่านั้นนะคะหรือว่าจะส่งเด็กนั้นเนี่ยไปยังหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการสงเคราะห์คุ้มครองสวัสดิภาพหรือว่าพัฒนาฟื้นฟูเด็กอันนี้ไม่จำกัดอายุนะอันนี้ก็สามารถที่จะหลอกได้เหมือนกันนะคะโจทย์อาจจะหลอกว่าการส่งเด็กนั้นอะไปยังหน่วยงานซึ่งมีหน้าที่ในการสงเคราะห์คุ้มครองสวัสดิภาพพัฒนาฟื้นฟูเด็กเนี่ยเด็กสามารถจะอยู่ในหน่วยงานนั้นน่ะจนถึงอายุเท่าไหร่อันนี้ถ้าตอบว่าสามปีก็คือบ้งเลยนะจ๊ะก็คือไม่ได้นะคะไม่ใช่นะคะก็คือเด็กเนี่ยจะอยู่ในหน่วยงานนั้นนะกี่ กี่ปีก็ได้นะคะ กฎหมายไม่ได้กำหนดเอาไว้นะคะ จะอยู่แบบครบ สิบแปด ปีเลยก็ได้แล้วแต่เลยนะจ๊ะ สุดท้ายนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องของการที่จะอนุญาตให้เด็กอยู่ในเรือนจำก็ดี หรือว่าจะส่งเด็กไปหน่วยงานอื่นเนี่ยก็ดีเนี่ยนะคะ ก็ต้องเป็นไปตามที่ระเบียบกรมราชทัณฑ์กำหนดเนาะ โดยคำนึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญนะคะ กลับมาดูโจทย์ของเรากันอีกรอบ กรณีเรื่องเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กติดผู้ต้องขังใช่ไหมคะ อ่า อย่างที่เราบอกไปเนาะว่ามันจะมีกรณีเด็กติดต้องผู้ต้องขังเนี่ยนะคะ มันจะอยู่ในเงื่อนไขแรกนี่นะคะ เด็กติดผู้ต้องขังมาเนี่ยจะอยู่ในเงื่อนไขแรกก็คือต้องเป็นเด็กที่อายุต่ำกว่าสามปีเห็นไหมนี่นะคะ ต้องเป็นเด็กที่อายุต่ำกว่าสามปีเนาะ ซึ่งก็อยู่ในความดูแลนะคะ ติดมายังเรือนจำ ส่วนไอเด็กซึ่งคลอดเนี่ยไม่ไม่ใช่เด็กที่ติดผู้ต้องขังนะคะ เออเป็นเด็กทารกที่เพิ่งคลอดมาก็คือจะก็คือจะเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งอะกลับมาต่อนะจ๊ะ อ่ะโอเคนะคะ พูดถึงเรื่องของเด็กติดผู้ต้องขังนะคะ อันดับแรกนะคะ ข้อกอไก่บอกว่าผู้บัญชาการเรือนจำสามารถอนุญาตให้อยู่ในเรือนจำได้ ผิดไหมไม่ผิดนะคะ เพราะว่าคนที่สามารถที่จะอนุญาตให้อยู่ในเรือนจำหรือว่าจะอนุญาตให้แบบส่งเด็กนั้นออกไปยังหน่วยงานอื่นนะคะ ที่ทำหน้าที่ในการสงเคราะห์คุ้มครองสวัสดิภาพ หรือว่าพัฒนาฟื้นฟูเด็กเนี่ยก็คือผู้บัญชาการเรือนจำนี่ไงอืมเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ มาต่อนะคะ ข้อขอไข่บอกว่าเด็กติดผู้ต้องขังเนี่ยจะเป็นผู้ต้องขังหญิงหรือชายก็ได้ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเงื่อนไขเนี่ยอันนี้จะอยู่ในเงื่อนไขแรก ผู้ต้องขังมันไม่ได้พูดถึงเลยนะคะ ว่าผู้ต้องขังเนี่ยจะเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชาย เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เลยหมายถึงทั้งหญิงแล้วก็ชายได้หมดเลยนะคะะถ้าเรามาดูเอ่ออีกเงื่อนไขหนึ่งนะคะ เป็นกรณีที่เด็กทารกเพิ่งคลอดออกมาเนี่ย เขาจะพูดถึงเรื่องของมารดา มารดาก็คือผู้หญิงถูกไหมคะ แม่ก็ต้องเป็นผู้หญิงนะคะ ก็คืออันนี้จะพูดถึงเรื่องของนักโทษหญิง เพราะฉะนั้นก็ระวังให้ดีด้วยนะคะ อย่าจำสับสนนะคะอ่ะมองไม่เห็นนะคะ เขียนใหม่นักโทษหญิง เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ก็เลยถูกนะคะ เพราะว่าเด็กติดผู้ต้องขังเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ได้นะคะ ผู้ต้องขังเนี่ยจะเป็นหญิงหรือชายก็ได้นะคะ เพราะว่าเงื่อนไขแรกก็ใช้คำว่าผู้ต้องขังนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นเพศไหนอย่างชัดเจน แปลว่ามันหมายถึงทั้งหญิงและทั้งชายเลยค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อคอควายนะคะ ก็ต้องเป็นกรณีที่ผู้ต้องขังเนี่ยมีความจำเป็นหรือไม่มีผู้เลี้ยงดูนะคะ อันนี้ก็ถูกต้องเลยนะคะ ก็จะเข้าเงื่อนไขข้อที่สามใช่ไหมคะ นี่นะคะ ก็คือจะต้องเป็นกรณีที่อ่าผู้ต้องขังนะคะ ก็คือจะต้องเป็นกรณีที่อ่ามีความจำเป็นหรือว่าไม่มีผู้เลี้ยงดูเด็กนั้นเท่านั้นนะคะอ่าต่อไปนะคะ เรามาดูถ้ามันถูกมาทั้งหมดสามข้อแล้วเนี่ยงั้นข้ององูก็น่าจะต้องเป็นข้อที่ผิดถูกปะอ่ะเขาบอกว่าเด็กติดผู้ต้องขังนะคะ ต้องอายุต่ำกว่าสิบปีงั้นก็แปลว่าข้อนี้แหละค่ะผิด เพราะว่าอะไร เพราะว่าเด็กติดผู้ต้องขังนะคะวรรคแรกเลยเนาะบรรทัดแรกเลยนะคะ บอกว่าต้องอายุต่ำกว่าเท่าไหร่คะสามปี อ่ะต้องอายุต่ำกว่าสามปีนะคะนี่นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบข้ององูถูกปะอ่ะเรามาดูเฉลยกันดีกว่านะคะค่ะเฉลยของเรานะคะก็โอเคเลยค่ะตอบว่างองูนะคะเด็กติดผู้ต้องขังเนี่ยต้องอายุต่ำกว่าสิบปีนะคะบอกว่าอ่ะมาตราสามสิบเก้าวรรคแรกนะคะในกรณีที่ผู้ต้องขังเนี่ยมีเด็กอายุต่ำกว่าสามปีนะคะซึ่งอยู่ในความดูแลของตน ของตนในที่นี้ก็คือผู้ต้องขังนั่นแหละค่ะซึ่งอยู่ในความดูแลของผู้ต้องขังเนี่ยติดมาในเรือนจำเนี่ยนะคะหรือว่าเด็กเนี่ยซึ่งคลอดในระหว่างที่มารดาถูกคุมขังในเรือนจำเนี่ยถ้าสมมติว่ามีความจำเป็นหรือว่าไม่มีใครที่จะเลี้ยงดูเด็กเนี่ยผู้บัญชาการเรือนจำก็สามารถที่จะอนุญาตให้เด็กนั้นน่ะอยู่ในเรือนจำเนี่ยจนกว่าที่จะอายุครบสามปีก็ได้ที่จริงก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับโจทย์นี้นะคะแต่ว่าเราแถมให้ละกันเนาะก็จะพูดถึงเรื่องของมาตราสามสิบเก้าวรรคสองด้วยนะคะเพราะว่าไหนๆเราก็พูดถึงมาตราสามสิบเก้าแล้วนะคะก็คือก็ควรที่จะพูดให้หมดนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูมาตราสามสิบเก้าวรรคสองกันเลยจ้าโอเคนะคะมาตราสามสิบเก้าวรรคสองนะคะก็บอกว่าในกรณีมีเด็กซึ่งได้รับอนุญาตให้อยู่ในเรือนจำตามวรรคหนึ่งให้เรือนจำจัดหาสิ่งจำเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตให้ตามสมควรนี่นะคะในกรณีที่เด็กซึ่งได้รับอนุญาตให้อยู่เรือนจำตามวรรคหนึ่งมันก็เป็นกรณีนี้ใช่ไหมคะ นี่เลยนะคะก็คือเป็นกรณีที่อ่ะผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยอนุญาตให้เด็กเนี่ยอยู่ในเรือนจำได้จนกว่าจะอายุครบสามปีจะเป็นกรณีนี้นะจ๊ะก็หมายความว่าผู้บัญชาการเรือนจำนะคะพอเขาอนุญาตให้เด็กอยู่ในเรือนจำได้จนกว่าจะอายุครบสามปีแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องมีการจัดหาสิ่งจำเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต ให้ตามสมควรนะคะแบบนี้นะคะหนึ่งเสร็จแล้วก็มาสองเสร็จนะคะโอเคเราไปดูสรุปมาเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายกันดีกว่าค่ะอันนี้นะคะสิ่งที่สรุปมานะคะสรุปได้แบบสั้นๆก็คือเด็กนะคะซึ่งได้รับอนุญาตให้อยู่ในเรือนจำใครเป็นคนอนุญาตนะคะให้ทุกคนคิดแบบหนึ่งใครนะเป็นคนที่อนุญาตให้เด็กอยู่ในเรือนจำได้นะคะพูดย้ำบ่อยมากด้วยอ่ะก็คือผู้บัญชาการเรือนจำนั่นเองนะคะผู้บัญชาการเรือนจำนะคะเขาอนุญาตให้เด็กอยู่ในเรือนจำได้จนอายุครบเท่าไหร่คะเด็กนะคะก็จะสามารถที่จะได้รับอนุญาตจากผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยนะคะให้อยู่ในเรือนจำได้เนี่ยจนอายุครบสามปีได้ใช่ไหมคะโอเคพอได้รับอนุญาตปุ๊บแล้วนะคะเรือนจำก็จะต้องมีการจัดหาสิ่งที่เป็นความจำเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตนะคะให้ตามสมควรนะคะอันนี้อย่าลืมนะคือจะให้เกินไปอ่ะไม่ได้นะคะคือให้ได้แค่ตามสมควรเท่านั้นโอเคนะคะจบแล้วนะคะสำหรับมาตราสามสิบเก้านะคะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะก็จะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่แบบว่าสนับสนุนนะคะแล้วก็ให้กำลังใจ มาเยอะมากๆนะคะ ถ้าสมมติว่าชอบนะคะ ก็สามารถที่จะกดถูกใจนะคะ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากหนังสือตะลุยโจทย์ สามร้อย ข้อนะคะ ซึ่งเป็นโจทย์ที่เกี่ยวกับพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ก็แค่ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ส่งฟรีให้ด้วยนะคะ โดยนะคะสามารถสั่งซื้อได้จากใน Shopee นะคะ หรือว่าจากทางเพจได้เลยนะคะ ทางเพจสอบกรมราชทัณฑ์ by Tongtid นะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สอบติดนะคะ สวัสดีค่ะ